จ้า ไหนยังไม่เห็นรากมันเลย
วันนี้เรามาขุดต้นทุเรียนกันนะคะ ต้นนี้ว่าจะขุดทิ้ง นี่ค่ะ
ต้นไม่เก่ง
ต้นไม่เก่ง ผัวบอกว่าต้นไม่เก่ง จะดูรากมันค่ะ
ยังไม่เห็นราก
ยังไม่เห็นรากเลย3 ปีแล้วค่ะต้นนี้ มันไม่โต เราก็ต้อง
โอ้นี่เลย
ขุดทิ้งไหน
นี่ราก โอ้นี่เลยรากมัน โอ้รากมันลงลึกเลยได้
ดูลักษณะใบมันนะคะ ใบมันเหลืองค่ะ นี่ ปล่อยไว้มันก็ไม่โต แตกต่างจากต้นนี้ค่ะ ยังไม่ถึงปีเลยต้นนี้
โอ้
ต้นนี้ยังไม่ถึงปีนะคะ ยอดเดินอะไรเดิน ต้นนี้ยอดมันไม่มีด้วยเลย ใบมัน ไม่สวยค่ะ เอาไว้ก็
โอ้รากเดินดีเลยได้
ไม่โต เอารากเดินดีแล้วขุดทำไมอ่ะ
ผู ราก ผูดูลงผู ต้นไม่สวยอยู่ไว้ทำไม
ไหนดูดิ
อุ้ยรากลึกเลย
รากมันขดหรือเปล่า
ไม่โคตร อันนี้เราปลูกตอนนั้นไม่ได้ตัดรากนะฮะ
ตัดอยู่แต่ตัดไม่ เยอะเท่าไหร่ มันหากินไม่เก่งเราก็ต้องกำจัดทิ้งค่ะ เพราะว่าเราได้ปลูกแทนแล้ว เอาดึงขึ้นมา อ่ะ ชมดิ
นี่
ไปไกลๆ
รากมันแค่
ไปไกลๆดิตัวเอง ไหนลักษณะรากมันดูดิ ในรากมันขดมีมั้ยไหมเอามาดูชัดๆเลย
ไม่ขดลกนี่เนี่ยมันลดลงอยู่ แต่รากแขนงมันน้อย รากแขนงมันน้อยดูดิ
ถ่ายฝั่งนี้
นี่
ไหน
ลองเอาไปชำใส่ถุงไว้ปะ
ต้นมันไม่เก่งนะตัวเองว่า
เรียบร้อย
เราก็ขุดทิ้งนะคะ
เดี๋ยวจะทดลองเอาไปฝังไว้ดู
จะทดลองเอาไปฝังไว้ดูว่า
ว่ามันจะ
มันจะ
รอดหรือมันจะตาย
<laughs>
รากแขนงมันน้อย
ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ